เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะไปดูน้องๆสองคนนะครับก็คือน้องเจนนิษฐ์กับน้องปัน BNK48 นะครับ ล่าสุดเนี่ยเมื่อคืนนี้น้องสองคนเขาเพิ่งไลฟ์สดกันแล้วก็เป็นการบรรยากาศการไลฟ์สดที่พูดคุยกันถึงเรื่องของความสัมพันธ์ถึงเรื่องของการทำงานแล้วก็ถึงเรื่องของสถานการณ์การเมืองด้วยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ หลักๆเนี่ยที่มาที่ไปมันก็คือว่าถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ที่มันมีแฮชแท็กไอดอลปลดแอกเนี่ยก็คือเจนนิษฐ์นะครับเขาออกมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับน้องๆวง BNK48 นะครับน้องฝ้ายน้อง วี BNK48 นะครับโดยที่ใจความตอนหนึ่งเนี่ย เจนนิษฐ์เนี่ยเขาได้ออกมาบอกนะครับว่า ได้ได้มีการพูดคุยกับเพื่อนคนหนึ่งในวง BNK48 นะครับอันนี้เป็น ก่อนหน้านี้นะครับสองคืนก่อนหน้านี้นะ เจนนิษฐ์เนี่ยเขาได้พูดกับฝ้ายว่าได้พูดกับเพื่อน BNK48 คนหนึ่ง แล้วก็เพื่อนคนนี้เนี่ยก็มีความเห็นต่างกันในเรื่องของการเมืองบ้างในบางจุดนะครับทีนี้เนี่ยพอมีการพูดแบบนี้ปุ๊บคนเนี่ยก็ไปขุดว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะหมายถึงว่ามันเป็นสมาชิกคนไหนอะไรยังไงนะครับทำให้ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยสองคนนี้เขาก็มาไลฟ์พร้อมกันเลยแล้วก็น้องปัน BNK48 นั้นเขาก็ออกมายอมรับเลยนะครับว่าคนที่เจนนิษฐ์พูดถึงเนี่ยก็คือตัวเองนั่นแหละแต่ว่าวันนี้เนี่ยที่เราเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยจะเอามาเล่าเพราะว่าสองคนนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากเป็นตัวอย่างที่ดีในหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าไปฟังเสียงกันก่อนว่าเจนนิษฐ์กับปันเขาคุยอะไรกันเมื่อคืนนี้
ใช่แล้วก็ด้วยนิสัยส่วนตัวหนูหนูไม่ใช่เป็นคนชอบแหกกฎมากขนาดนั้นอยู่แล้ว อะไร ก็ก็จะมีบางคนที่แบบว่าไอ้นั่นได้ก็ เออแต่ว่าส่วนตัวหนูอ่ะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจด้วยว่าไม่ใช่ member ทุกคนที่
มีความ
พร้อมที่จะอันนั้น
กล้าหรืออยู่ใน condition นั้นซึ่งมันไม่ผิด
เออไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาไม่กล้าแล้วคือเขาผิดนะเออมันคืออ่ะมันก็ถูกต้องในอันนี้
มันไม่ผิด
อันนี้ก็ถูกต้องในแบบของอันนี้
เออเราถูกเลี้ยงดูมา ต่างกัน
ใช่หนูก็แค่อยากจะบอกทุกคนว่า อยากให้ทุกคนเคารพทุกๆคนแบบว่าไม่ว่าจะมีความคิดเห็นด้านไหนก็ตามอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราอยากให้ สังคมพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอะไรต่างๆ เราทำได้คือให้ข้อมูลเขา ใช่แล้วก็ด้วยนิสัยส่วนตัว
เนี่ยนะครับหลักใหญ่ใจความเนี่ยก็คือว่า ปันเนี่ยหลังจากที่เจนนิษฐ์เขาไปไลฟ์แล้วก็พูดถึงเพื่อนสมาชิกคนหนึ่งที่คุยกันเรื่องความเห็นต่างปันก็มองว่าเออแบบนี้เนี่ย มันไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่นะครับก็เลยไลน์ไปบอกเจนนิษฐ์นะครับว่าไม่สมควรนะถ้าเกิดว่า อยากที่จะพูดคุยกันในเรื่องอะไรเนี่ยก็น่าที่จะพูดกันถึงตอนนั้นเลยเพราะว่าถ้าเกิดพูดแบบนี้มันอาจจะพาดพิงไปถึงคนอื่นได้แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยสองคนนี้เนี่ยก็จบลงได้ดีมากเพราะว่าเขาก็เหมือนถอดบทเรียนนะครับว่าใครเนี่ยคิดเห็นคิดต่างกันอย่างไรนะครับแล้วมีหลายอย่างมากที่น่าจะเป็นแบบอย่างให้กับสังคมไทยตอนนี้ได้อย่างเช่นข้อแรกก็คือเรื่องของการยอมรับผิดของตนเองแล้วก็เรื่องของการยอมรับในอดีตของตนเองนะครับอย่างเช่นในไลฟ์นี้เนี่ยเจนนิษฐ์เขาก็
อืม
บอกเลยว่าตัวเองผิดที่ไปพูดถึงคำว่าเพื่อนคนหนึ่ง
ค่ะ
โดยที่ ไม่ได้มีการพูดคุยกันก่อนนะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการกล้ายอมรับว่าเราเนี่ยเคยผิดอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นนิสัยที่ดีต่อให้ไม่ใช่เรื่องการเมืองก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดใครทำผิดแต่ว่ากล้ายอมรับเนี่ยแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีแน่ๆแล้วก็น่าจะเอื้อกับบรรยากาศในช่วงนี้ด้วยนะครับ แล้วตัวของปันเองก็ออกมาเล่าให้ฟังเช่นเดียวกันว่า ก่อนหน้านี้มีภาพหลุดออกมาที่ตัวเองนั้นตอนที่เป็นเด็กมากๆแล้วพ่อแม่ไปร่วมชุมนุมกปปส.แล้วก็พาไปร่วมชุมนุมด้วยก็ออกมายอมรับว่าอันนั้นก็เป็นภาพจริงแล้วทำให้หลายคนนั้นก็มองเธอว่า เป็นขนมหวานหรือเปล่าอันนี้เป็นคำพูดของน้องปันนะครับแต่ว่าเธอก็บอกนะครับว่าความจริงเนี่ยตอนนั้นเด็กมากแล้วก็เพื่อความเป็นธรรมกับน้องปันคือหลายบ้านก็เป็นนะ
อืม อืมพ่อแม่ไปอ่ะเราก็ไป
พ่อแม่ไปแล้วก็พาลูกไปนะครับถ่ายรูปแล้วลูกมันก็หลุดอยู่ในโซเชียลมีเดียแล้วสุดท้ายในวันหนึ่งเนี่ยอดีตมันก็กลับมาไล่ล่ามาให้เห็นกันแต่เราก็ไม่ควรจะไปตัดสินกันในอดีตกันแบบนั้นนะครับปันก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเวลาโดนแซะหรือว่าเวลาโดนขุดคุยหรือว่าถูก
อืม
label ไปว่าเป็นขนมหวานเป็นสลิ่มอะไรเนี่ยมันก็ทำให้ใจของคนเนี่ยมันไม่กล้าเปิดรับอันนี้ก็เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีก็คือน้องเขาก็ออกมาบอกว่าเวลาที่ถูกกดดันถูกโดนแซะเนี่ยมัน มันบางทีเนี่ยบรรยากาศมันไม่เอื้ออำนวยกับประชาธิปไตยสักเท่าไหร่
อืม
นะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ดีมากนะครับที่สองคนนี้เนี่ยบอก ก็คือเรื่องการยอมรับว่าตัวเองรู้หรือว่าไม่รู้อะไรน้องปันเนี่ยก็บอกเลยว่าตัวเองในฐานะที่อายุเนี่ยก็ น่าจะเท่าไหร่ล่ะยี่สิบต้นๆเนี่ยนะครับ ตัวเองเนี่ยเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องคำว่า privilege อะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องใหม่เป็นคอนเซปต์ใหม่พอได้ไปฟังรายการถกถามของคุณจอห์นวินยูเนี่ยไปฟังพี่วีไวโอเลตพูดเรื่อง privilege เนี่ยก็ค่อยๆศึกษาว่ามันคืออะไร อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ดีว่า
ค่ะ
พวกเราตอนนี้ถ้าเกิดไม่รู้อะไรอ่านในเน็ตถามไถ่คนอื่นได้
ดูรายการ workpoint today ก็ได้นะ
เออศึกษาจากรายการเราก็ได้หรือว่า
เราพูดบ่อย
ถามคนที่ดูแล้วน่าจะรู้อะไปอ้างอิงจากแหล่งข่าวนักวิชาการนะครับอ่านหนังสือที่ดูแล้ว มันน่าเชื่อถือได้อันนี้เนี่ยเป็นคุณสมบัติที่ดีที่มาส่งต่อกัน
อืม
อันถัดมานะครับที่ดีมากก็คือว่าสองคนนี้เนี่ยเขารู้จักตัวเองนะเจนนิษฐ์ก็บอกเลยว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนมีนิสัยแบบว่าถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยจะเชื่อกฎไว้ก่อนนะครับจะเห็นว่าที่ผ่านมาขออภัยน้องปันน้องปันบอกว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นคนเชื่อกฎไว้ก่อนคือถ้าเทียบกันเนี่ยเจนนิษฐ์จะเป็นคนที่แบบ
ปันใช่ไหมอืม แหกกฎเหรอ
เออกล้าพูดมีอะไรเนี่ยก็จะกล้าพูดกว่านะแต่ว่าปันเนี่ยมีอะไรก็จะแบบเชื่อกฎไว้ก่อนซึ่งหลักใหญ่ใจความคือสองคนนี้รู้ตัวเองนะปันก็รู้เลยว่าเราเป็นคนแบบนี้เจนนิษฐ์ก็เป็นคนแบบนี้ต่อให้แตกต่างกันนะครับปันเนี่ยจะเรียกว่าเป็นคน
อ่า
conform ก็คือรับกับกฎได้ดีกว่าเจนนิษฐ์เนี่ยเจนนิษฐ์จะพร้อมที่จะแหกกฎหน่อยๆเนี่ยแต่สุดท้ายก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็รับความแตกต่างกันตรงนี้ได้นะครับอีกข้อหนึ่งที่ดีมากก็คือการรักษาส่วนรวมนะอย่างที่ปันมาบอกเลยว่าเออเนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีบรรยากาศแบบนี้ก็มีความเป็นห่วงว่าวงจะเป็นยังไงซึ่งตรงนี้เนี่ยสะท้อนได้ดีเลยว่าเขาเนี่ย อยากที่จะดูแลส่วนรวมไม่ได้คิดตัวเองเป็นหลักซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีที่ตอนนี้สังคมกำลังต้องการคือเริ่มที่จะพูดคุยว่าเออส่วนรวมเนี่ยต้องการอะไรแล้วเราเนี่ยควรจะทำตัวอย่างไรนะครับแล้วก็ปิดท้ายก็คือการมองไปข้างหน้านะครับ เจนนิษฐ์และปันก็บอกนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ยก็จะศึกษาโดยเฉพาะน้องปันเนี่ยก็บอกเจนนิษฐ์เลยว่าตอนนี้ BNK48 มีสิ่งที่เรียกว่ากลุ่ม ไอดอลปลดแอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นต่อไปนี้มาแนะนำมาสอนมาเลคเชอร์กันได้เลยถ้าเกิดว่ามีความรู้อะไรใหม่ๆตัวเองเนี่ยจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะครับ
อืม
ปิดท้ายสองคนแม้ว่าจะมีปัญหากันเล็กๆน้อยๆนะแล้วก็พูดคุยกันสุดท้ายก็ยังกอดกันดีอยู่อ่ะเดี๋ยวไปฟังตอนท้ายกันนิดนึงครับ
โอเอนะ
แต่เพราะสนิทนะถึงกล้าทะเลาะเพราะไม่สนิทมันจะไม่กล้าไม่กล้าแบบเออทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเนี่ยนะครับคือตอนท้ายเขาก็บอกว่าเป็นเพราะสนิทนะถึงกล้าทะเลาะนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สำคัญมากคือถ้าเกิดคนเห็นต่างกันนิดเดียวอ่ะก็ยากบางทีเราเนี่ยมีส่วนที่เหมือนกันมากกว่านะแต่ว่ามีบางอย่างที่
อืม
ไม่เข้าใจกันนิดหน่อยแต่กลายเป็นว่าไม่กล้าทะเลาะไม่กล้าพูดคุยกันนะเนี่ยเกิดปัญหาแล้ว อย่างที่น้องสองคนบอกเลยนะว่าสนิทกันกล้าทะเลาะกันแล้วสุดท้ายวันนี้เนี่ยก็ยังมานั่งอยู่ด้วยกันกอดกันได้อยู่
คุณผู้ชมดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและความรู้จากทีมข่าว Workpoint News และรายการ workpoint Today ค่ะ